สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านมื้อนี้เป็นคลิปสั้นๆน้อยๆเด้อพี่น้อง บ่ได้ออกไปไสมื้อนี้ ฝนฟ้าตกแฮงคักครับ ก็เลย จะพาพี่พาน้อง มาเฮ็ดแกงอ่อม อ่อมแบบ อ่อมแบบบ้านบ่าวชาติเองครับพี่น้อง ใส่น้ำมันจักหน่อยหนึ่งอย่าไปใส่หลายเด้อ ใส่หลายเดี๋ยวมันจะบ่เป็นแกงอ่อมครับ ใส่หน่อยหนึ่งก็พอ ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ หลังจากตำเครื่องกับเครื่องทั่วไปแล้วพี่น้องแล้วก็ ใส่ เครื่องเข้าไปโลดพี่น้องอ่อมหมูธรรมดาพี่น้อง คั่วเครื่องให้หอมๆก่อนก็ได้พี่น้อง โอ้เสียงเครื่องหอม หอมเดี๋ยวนี้พี่น้อง <coughs> หอมจนไอแล้วพี่น้อง หลังจาก คั่วเครื่องได้ที่เราก็ใส่หมูลงไปพี่น้องใส่ลงไปโลดครับ มื้อนี้เฮ็ดแกงอ่อมแบบ แบบแกงอ่อมแบบคั่วเครื่องเด้อพี่น้อง นี่ครับ แกงอ่อมแบบคั่วเครื่องก่อนครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปหน่อยนึงพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่น้ำปลา คั่ว คั่วให้ข้าวคั่วมัน มันหอมๆสักหน่อยนึงพี่น้อง นี่ นี่นะครับ คั่วแบบ กำลังเหลืองๆสิเลย หลังจาก หลังจากมันแหมเราได้ที่แล้วพี่น้อง นี่ครับหลังจากได้ที่เราก็ น้ำล้างครกใส่ไปเลยครับพี่น้องไอ้ เป็นไงครับพี่น้องครับสีสันสวยป่ะครับ สีสันสวยงามมากๆ หลังจากใส่น้ำแล้วก็ ใส่อันนี้ใส่น้ำตาลหน่อยนึงพี่น้องนี่น้ำตาลกะเอาครับ กะเอาแบบง่ายๆเลย กินน้อย คนใด กินน้อยก็ใส่น้อยครับพี่น้องอันนี้ ผงรสดีครับ ชูรสนะใส่หลายก็แซ่บหลายคือกัน อันนี้เป็นรสดีพี่น้อง รสดีใส่ไป นี่เป็นน้ำมันหอยใส่น้อยหนึ่งก็พอ ครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเดือดแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้เริ่มเดือดแล้วครับ สีสันก็เริ่มสวยแล้วนะ <coughs> เฮ็ดเฮ็ดแบบ ของบ่าวชาติครับ ก็เลย บ่คือบ่คือเพิ่น ส่วนนี้นี่ มีเห็ดครับ เห็ดนางฟ้าอันนี้เห็ดนางฟ้าครับใส่ไป อันนี้ถั่วถั่วฝักยาวครับพี่น้องครับถั่วฝักยาวก็ใส่ไป แล้วก็ มีมีหน่อไม้ นี่ครับพี่น้องครับนี่เป็นหน่อไม้ นี่เป็นหน่อไม้ครับ หน่อไม้เหลืองๆแล้วก็จะมีแตงกวา อันนี้ก็เป็นแตงกวาครับพี่น้องนี่แตงกวาอ่าแตงกวาแล้วก็ ใส่บวบ ใส่บวบน้ำครับนี่ใส่ลงไปรดครับ เป็นผสมผสานไป นี่เลยครับ รับรองว่าเสียบ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยโนนจุโก้ว่าพักอ่ะ ใส่เสร็จแล้วก็คนๆจักหน่อยครับพี่น้องโอ้ยหล่นพี่น้อง เสียดายครับเก็บขึ้นไว้คือเก่า บางคนมันก็ว่ามันจะเป็นแกงอ่อมบ่ล่ะว่าซั่น เป็นครับนี่แต่บ่าวชาติก็จะเฮ็ดลักษณะแบบนี้ครับ นี่โลด เดี๋ยวฝามาปิดให้มันเดือดก่อนพี่น้อง ครับขอให้ รอต่อไปครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับหลังจากปล่อยให้เดือดไปสักพักหนึ่งแล้ว โอ้พี่น้องเอ้ย สวย สวยงามมากๆเลย คนเบิ่งจักหน่อยครับ นี่นับน้ำพอเจาะเลยพี่น้องมาที่นี่ มีทั้งบวบมีทั้งแตงมีทั้งถั่วฝักยาวพี่น้องมีทั้งเห็ด เห็ดนางฟ้าเด้ ใส่น้ำปลาร้าได้ประเทศนี้พี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าดิบตัวนี้แล้วครับพี่น้อง ตักมาก็เอาแต่น้ำนี่แหละโตมันก็ก้างครับ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป แล้วก็คนอีกสักหน่อยหนึ่งโอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ลองเบิ่งซะแล้ว ข้าวร้อนๆนี่ตอนนี้ น้ำ น้ำบวบน้ำหยังเริ่มออกแล้วครับพี่น้องมันก็จะออกหวานหวาน หวานหวานนัวๆพี่น้อง ออกกลิ่นปลาร้าออกกลิ่นข้าวคั่วที่ตัว คั่วแหมๆตอนแรกครับ อันนี้ก็ใส่ใบนี่ครับ ใส่ใบชะพู เนี่ยหรือว่าใบนางเลิศนี่แหละพี่น้องใส่เข้าไปครับ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่พี่น้อง นะครับใส่หลายๆ พอดีบ้านบ่าวชาติเพิ่นหลายนะ ก็เลยเก็บ อ่อนๆก็หลายแก่ๆก็หลายพี่น้อง โอ้พอใส่เข้าไปแล้วหอม หอมคักเลยพี่น้องคนจักหน่อยมาเท่านี้ ใส่เข้าไปแล้วก็คน คนอีกจักหน่อยครับพี่น้องคนให้มันเข้าๆกันครับ แล้วก็ปิดฝาไปอีกพักหนึ่ง แล้วทีนี้ เตรียมบรรเลงได้เลยครับพี่น้องครับ บ่แซ่บบ่แซ่บเตรียมการันตีได้เลย สูตรนี้สุดยอดแล้วครับข้าวร้อนๆเฮ็ดกับหมูก็ได้เฮ็ดกับไก่ก็ได้เด้อพี่น้องเฮ็ดได้เฮ็ดได้ทุกอย่างโลด นี่ครับ มีหน่อไม้แหน่มี ถ้าพูดถึงมีบักเขือก็ใส่บักเขือก็ได้พี่น้องอันนี้บ่มีบักเขือก็เลยใส่เห็ด ลงไป โอ้ หอมคักเลยพี่น้องประเทศนี้ปิดฝาก่อนพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยมารับชมกันใหม่ครับ มาพี่น้องครับหลังจากผ่านไปอีกสิบนาที มาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว ครับ โอ้พี่น้องเป็นยังไงสวยงามบ่ สวยงามเลยครับนี่ มารสนี่ หลังจากผักนี่ครับ ผักที่โตใส่ไปก็เหี่ยว บ่แม่นเหี่ยวหรอกสุกไปเบิดแล้วนี่พี่น้องนี่ นี่ครับหลังจากที่โตใส่ไปบักอย่างหลาย เป็นจั่งใดบัดทีนี้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับข้าวร้อนๆบัดทีนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะชิมให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนบัดทีนี้ โอ้พี่น้อง แซ่บเลยบ่ต้องเติมหยังเลยบัดทีนี้ อืม พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ ยังแซ่บเลย อึ๊บปิดเกียด เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับนี่ ใส่กบก็ดี ถ้าใส่กบก็แซ่บเนี่ย ใส่กบใส่หมู เสร็จสรรพพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าผู้ใดชอบคลิปเฮ็ดอาหาร ปกติบ่าวชาติก็มีพอมีอยู่ประปรายครับคลิปเฮ็ดอาหาร ก็บ่บ่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปยาวๆเท่าใดคลิปเฮ็ดอาหาร แต่ว่าคลิปท่องเที่ยวก็ได้เฮ็ดยาวๆนะครับ อ่ะคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดร่ำร่ำรวยๆถูกหวยถูกเบอร์ครับ สวัสดีครับผม